เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Overcooked 2 ครับผม เกม Overcooked นี่เป็นเกมทำอาหารนะฮะไปลุยเลยดีกว่า ลุย
ไปบอกเพื่อมันฟรีเราเลยโหลดมาเล่นดูครับ
ใช่ครับมันเป็นเกมฟรีฮะ <laughs> แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเชฟนนท์นะฮะเชฟนนท์เพิ่มเติมคือ
เดี๋ยวคน เอาไป
ไปทำอาหารกันเถอะแล้วนนท์
ไอ้เหี้ยเอาปลาจากไหนเนี่ยเนี่ยเหรอ
นี่ไงนี่ไงเอาปลาไปหั่นเอาปลาไปหั่น หั่นมีด เอาไปเสิร์ฟนั่น ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ ไอ้อะไรอ่ะกุ้งกุ้งเอาเดี๋ยวกูทำไปเพื่อน ใส่จานเพื่อน
อะไรวะเนี่ยกุ้งตัวเนี้ย
ไอ้จานหายไปไหนวะ ไอ้กูโยนผิด <laughs> กูโยนปลาไปนู่นเลยเฮ้ยทำไงอ่ะเอากูลืมหั่นโอ้ยบ้า เฮ้ยหั่นหั่นโอเค
ตัดไป
จานผมจานผม โอ้โหอย่างเร็วครับผมโอ้โหทีมเป็น teammate ที่ดีมากเลยฮะไอ้ยกุ้งอยู่นู่นนี่หว่า
กุ้ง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 
<laughs> นี่ไงทำงานอย่างมีระบบอ้าว แล้วมันกดหั่นตรงไหนวะเอานี่ไง
เฮียปลาเองเฮีย
<laughs> ทำงานอย่างมีระบบ
เอาจานไปลอง
ไหนจานผมมาทีมเวิร์กขั้นเทพน้องคุณต้องเป็นพ่อครัวแล้วเดี๋ยวผมเป็นคนหั่นเอง หั่น
<laughs>
นี่ไงทำงานอย่างมีระบบ <laughs> แล้วผมจะวางจานเอาจานหมดที่หายแล้วไอ้นอน กุ้ง ไปแล้วเซิร์ฟ ผมจะวางจานให้คุณเองคุณนนท์ลุยเลย อัน นี่ โอ้โหทำงานอย่างมีระบบครับผมเอาจานให้กูทีเอาจานให้กูที ขโมยจาน
แล้วก็เอาจานมาให้กูด้วยแล้วกัน เอ้า เป็นไง
เอา กูไม่ได้เอาจานไปส่งกูไม่ได้เอาจานไปเสิร์ฟเอ้ยเอาจานไปเสิร์ฟไอ้เขาไม่เอานี่หว่าทำมาทำไมเอา
กุ้งแล้วเอาแล้ว เอาเลยไอ้เหี้ย ไอ้สั่งไอ้สอนให้เอาอาหาร
เอ้ยเอ้ย เอ้ยทำอะไรวะเนี่ยอัน นี่คุณเอากุ้งมาวางอันนี้นี่คุณนนท์โอ้โหตายแล้วคุณมัน
ไอ้สัส
เฮ้ยเอาไปหั่นเอาไปหั่น เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วกุ้ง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  เอาชิบหายกูโยนกุ้งลงพื้นเฮ้ย ลูกค้าไม่เห็นลูกค้าไม่เห็นนะผมลูกค้าไม่เห็นลูกค้าไม่เห็นเอาไปเสิร์ฟได้อยู่ เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วโอ้ยนอนเดี๋ยวกูทำไปเพื่อน
กูได้ปลาแล้วเนี่ย
5 วิ 5 วิ มาแล้วเอ้ยไงเสิร์ฟทัน
ไม่ทัน ได้
เป็นไง3 ดาวสำหรับเกมแรกนะครับผม
อ๋อ
เมื่อกี้มันแบบมันค้างคาว่ะผมรู้สึกว่าการทำงานมันยังไม่
เออ
smooth เลยผมว่า patch ต่อเกมต่อไปต้อง smooth กว่านี้มา
ใช่
โชว์เลยดีกว่าไป
อ่ะ
ลืมกดนะเว้ย
อ๋อ โอเคเดี๋ยวลองดู
ลุย
อ๋อเนี่ยนะ
เฮ้ยซูชิโอ้ทำโคตรเยอะทำยังไงวะ
เดี๋ยวสาหร่าย
ยังไงเนี่ย
อ๋อสาหร่ายอยู่นี่
ข้าว เอาข้าวไปทำอะไรวะเอาเฮ้ย
อ๋อข้าวใส่หม้อหม้อหม้อ
ใส่หม้อวะเอา
มีคนเอาเขียงอยู่ไหน <chuckles>
เดี๋ยวกูใส่หม้อเองเดี๋ยวกูใส่หม้อให้เอ้ย
เอาเวรแล้ว
แล้วปลา
ทิ้ง
เอาปลาไปหั่น หั่นเฮ้ยคุณนงคุณต้องระวังเรื่องอันนี้นะฮะเนี่ย ข้าวมันสุกครับผมข้าวมันสุกไปข้าวสุกข้าวสุกอย่าบังผม
เอาไปใส่นะ
เฮ้ยข้าวบูด เฮ้ย
ใช่เหรอ
มันทำยังไงอะเอาข้าวเอา
นี่ไง
อันนี้เหรอ
เนี่ยได้แล้วอ๋อแล้วข้าวยังเหลืออยู่
นี่ไง
อะ
อันนี้มาใส่อันนี้ อะไรวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยข้าวไหม้เพื่อน เฮ้ยจะผสมยังไงวะผสมยังไงอะผสมยังไงกูช่วยหั่นปลาก่อนแล้วกันถ้างั้น
นี่ไงแล้วก็ใส่งี้อ้าว
ไหน ไหนวะ
เฮ้ยใช่เปล่าเนี่ย
เฮ้ยทำได้ไงอะ เฮ้ย
เฮ้ยกูก็อยากรู้เหมือนกันว่ากูทำได้ยังไง
ขาดข้าวแต่ไงวะไอ้
<chuckles> ไม่ใช่ว่ามัน เนี่ยเปล่า
เฮ้ยนี่ไงโอ้ได้แล้วครับผมหนึ่งคำ ซูชิพร้อมเสิร์ฟครับผมโอ้โห
อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้วได้แล้ว
finish
ต้องเอาจานมาใส่หม้ออะไรอย่างงี้
เฮ้ยแล้วเอานี่ไงกูหยิบผิด เอาขึ้นไป
อ้าวไม่ใช่ต้องเอาจานอยู่ไหนเนี่ยโอ้โฮทำไมมันยากงี้
จานอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเวลาเดินแล้วเวลาเดินแล้ว
ชิบหายแล้วผมเอาปลาไปหั่นให้ผมเอาปลาไปหั่นให้ผมเอาปลาไปหั่นให้เดี๋ยวผมหั่นปลาให้ก่อนเดี๋ยวผมหั่นปลาให้ก่อนคุณหุงข้าวแล้วคุณนนท์
เออเอาสาหร่าย
ผมขาดสาหร่ายว่ะวันนี้ไงเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองเดี๋ยวผมเสิร์ฟเองไอ้ยอย่าบัง นี่
ขาดอะไรเฮ้ยข้าวข้าว
ผมเสิร์ฟเองเดี๋ยวผมเสิร์ฟเอง
โอ้โฮไอ้คนมันก็เดินบังเนาะ
เอามาคุณหุงข้าวคุณหุงข้าวเดี๋ยวผม เฮ้ย มาเอาหม้อมาเอาหม้อมาสวย
ข้าว
จานอ่ะไอ้ปุ๊บโยนปลาทิ้ง
ข้าวมันยังไม่สุก
เพื่อนข้าวไหมเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเอาลงยังไงเนี่ยอันนี้ไง
ข้าวได้ต้องมีเอ๊ยต้องมีจานนะเว้ยบอกไว้ก่อนกด
เอาเหรอเอา
space bar
มาจานมาโอ้โหสวยทำงานอย่างมีระบบครับผมสาหร่ายแปะเขาให้ไปแล้ว
ระบบยังไงวะไอ้เหี้ย
หุง
เดี๋ยวหุงข้าวเองไปเอาปลามาผสมไป
ข้าว เดี๋ยวผมจัดให้
ไอ้มันก็หั่นไว้แล้วไม่ใช่เหรอ
มา เอาข้าวเอาไปอะไรวะเนี่ย สาหร่าย
ข้าวอยู่นี่นะ
ไอ้สาหร่ายกูไปไหนสาหร่ายไม่เอาเอาไปเอ้าโยนไปไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ ข้าว จานโอ้ย
10 40วิ
โอ้ย ครัวโคตรวุ่นวายโอ้โหโคตรวุ่นวายครับผมคิดว่าวันนี้น่าจะไม่พร้อมเสิร์ฟนะฮะ
เออ
ไม่ทำเสร็จพร้อมเสิร์ฟเฮ้ยชิบหายเลยเหลือ30วิเอ้ยอย่าบังผม อย่าบังผม มาแล้วมาเสิร์ฟแล้ว สาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายเฮ้ยจานอยู่ไหนวะ จาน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 สาหร่ายลงเอาปลาลงยังไม่ได้หั่นปลาเลยป้าเอ้ย ขออีกจานหนึ่งขออีกจานหนึ่งขออีกจานหนึ่ง
เอาไปหยิบสา เสิร์ฟแล้วหยิบสาหร่ายมา
สาหร่ายอยู่ไหนไอ้ขออีกจานกูโยนสาหร่ายทิ้งไอ้ กูโยนสาหร่ายทิ้งไอ้บ้า
เออโอ้ยยังได้เต็มอยู่
โคตรเซียนครับผม
เล่น อ่ะต่อ
โอ้โหเป็นถึงก็เป็น new chef เลยทีเดียว เอาละฮะถ่ายแค่นี้พอละ
เอาถ่ายแค่นี้เหรอ
เลิก เลิกเลิกเลิกพอ
เออ